มาส่องปลาอีกจ้ะมื้อนี้ เป็นน้ำแข็งที่ปลาตายเพราะมันขาดออกซิเจนเนาะจ้ะเนาะ แล้วน้ำมันก็เย็น <coughs> ตอนเพิ่นขึ้นมาน่ะน้ำมันอุ่น พอขึ้นมาแล้วเพิ่นบ่ลงไปนำน้ำ ตกกลางคืนมาติดลบตายเกลื่อน เป็นน้ำแข็งหมดพุ่น มามื้อนี้เป็นน้ำแข็งคักเลย